รุ่นนี้เป็นชุดเซ็ตนะพี่เป็นเซ็ตสองชิ้นนะพี่ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงเลยบอกเลยตัวนี้คุ้มมากนะคะพี่เดี๋ยวดูรายละเอียดตัวเสื้อก่อนงานเสื้อเขาจะเป็นคอปกนะพี่แล้วก็ดุมมุกตรงนี้แกะได้จริงนะคะงานป้ายอย่างดีด้านหน้าแต่งลูกไม้แบบนี้นะคะพี่แล้วก็ซับในตรงลูกไม้เนื้อหนาให้อย่างดีพี่ลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากเหมือนเดิมนะคะพี่งานเกรดพรีเมียมเหมือนเดิมเลยแขนนะพี่ใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะตัวนี้งานเป็นของสาวอวบนะส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นผ้าบุญเวฟนะคะพี่ผ้าดีมากๆเลยผ้ายืดบุญเวฟนะเนื้อผ้าของเขาจะนุ่มยืดใส่สบายนะคะพี่ด้านหลังจะไม่มีซับในนะชุดนี้ผ้าไม่ต้องรีดค่ะพี่เสื้อก่อนเสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อนะคะพี่อยู่ที่ยี่สิบเก้านิ้วนะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะคะเสื้อแนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่เสื้อว่าสวยแล้วเดี๋ยวพี่ดูตัวกางเกงนะกางเกงนะพี่ทรงสวยมากๆค่ะพี่ดูทรงกางเกงนะ ใส่ได้จริงและทรงสวยมากๆกางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองนะคะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วค่ะพี่สะโพกห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายและมีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้จริงพี่หนูให้ทั้งเซ็ตนะตัวนี้บอกเลยลูกค้าคือพี่คุ้มจริงๆทั้งเสื้อทั้งเกงแค่แยกชิ้นใส่อ่ะก็สวยและคุ้มๆเลยพี่ใส่ได้จริงทั้งเสื้อทั้งเกงค่ะเซตนี้ขอให้โปรสำหรับคนที่กดติดตามช่องสองเจ็ดเก้าพอพี่คุ้มมากๆกับงานตัวนี้นะคะพี่ชุดเซ็ตนะให้โปรแค่สองเจ็ดเก้าพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคุณเข้าใจนะเราไลฟ์เยอะกับแสงค่ะสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีจะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเซตสีชานะพี่เสื้ออกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วความยาวเสื้อยี่สิบแปดเอ้ยยี่สิบเก้านิ้วนะคะพี่กางเกงเอวก่อนยืดสามสิบสองค่ะพี่ยืดสุดสี่สิบความยาวกางเกงสามสิบเก้านิ้วนะสะโพกกางเกงห้าสิบ ห้าสิบสองใส่สบายเลยตัวนี้และกระเป๋าล้วงแล้วสองข้างใช้งานได้จริงนะคะพี่ให้เป็นเซตเลยสองเจ็ดเก้าเท่านั้นเซตสีชานะคะพี่เซตต่อไปค่ะพี่เซตนี้ถ้าพี่จะรับพี่พิมพ์ว่าเซตสีกรมนะคะพี่ทั้งเสื้อทั้งเกงเข้าเซตเลยนะเซตต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะคะพี่เซตนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะคะพี่เซตนี้จะเป็นเขียวขี้ม้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยและเซตสุดท้ายนะพี่เก็บได้เก็บเลยเซตสีดำใส่ได้ตลอดกาลเลยค่ะพี่ตัวนี้นะคะพี่ทั้งเซตเลยทั้งเสื้อทั้งเกงหนูให้แค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเซตสองชิ้นผ้าดีมากๆบอกเลยเซตนี้พี่คุ้มมากๆให้โปรแค่สองเจ็ดเก้าเท่านั้นค่ะถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเซตสีดำนะคะ ถ้าพี่จะรับเซตนี้พี่พิมพ์ว่าเขียวขี้ม้านะ เสื้ออกหน้าผ้า ห้าสิบ นิ้ว ความยาวเสื้อ ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะพี่ กางเกงนะ เอวก่อนยืด สามสิบสอง ยืดสุด สี่สิบ ความยาวกางเกง สามสิบเก้า นิ้ว สะโพก ห้าสิบ ห้าสิบสอง ใส่สบายเลย และกระเป๋าทั้งสองข้างใช้งานได้จริงนะคะพี่ เซตสีเขียวขี้ม้านะคะพี่ตัวนี้ สองเจ็ดเก้า เท่านั้นนะ และเซตต่อไปนะคะพี่เซตนี้จะเป็นเซตสีกรมค่ะ เซตสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับเซตนี้ พี่พิมพ์ว่าสีชานะคะ พี่เป็นส้มชา มีส้มเดียวนะ ให้พี่แค่ สองเจ็ดเก้า เท่านั้น พี่บอกเลยว่าคุ้มมากๆ ผ้าดีและ